เอ้าสวัสดีครับผม
เอ้าสวัสดีครับ วันนี้เรามีสินค้าใหม่มานำเสนอนะครับ จากค่ายเท็กซัสนะครับ เป็นเจ้า Ford Raptor นะครับ นี่ต้องบอกว่าเป็นลิขสิทธิ์แท้จากทาง Frog นะครับผมลายแท้ๆเลย
ตัวนี้มีสีอะไรกันบ้างครับคุณไบร์ท
อ่าทั้งหมดเนี่ยมีสามสีนะครับ มีสีทอง สีดำ สีแดงนะครับ แต่พวกผมจะมองกันเป็นสีส้มนะครับผม โอเค แล้วสิ่งที่แตกต่างเนี่ยมีอะไรบ้างช่าง
โอเคครับ ส่วน body นะครับที่แตกต่างกัน สวยงดงามสี แบบ ตัวเนี้ยเกรดเนี่ยอะไรเงี้ยพวกเนี้ยเก็บงานมาได้ดีมากเลยนะครับผม แล้วก็นี่ด้านใน body นะครับ นี่เขาจะมีรูมาให้เราไปอัปเกรดใส่ไฟได้นะครับผม
โอเค
อ่าด้านในที่แตกต่างจากตัวเก่าเลยสิ้นเชิง ชุดไฟ สี่ เซลล์ วี แอล นะครับตัวนี้แล้วก็ชุดอัปเกรดอลูมิเนียมนะครับไม่ว่าจะเป็น คอม้าอ่านะครับเพลากลางแล้วก็เพจยึดมอเตอร์นะครับกันโคลงด้านหลัง นะครับที่แตกต่างไปจากตัวเดิมนะครับผมแล้วก็ ของตัวสีทองนี่ก็จะเป็นสี ไดไทเทนะครับแต่ก็เป็น ชิ้นส่วนอลูมิเนียมเหมือน กับตัวเจ้าสีดำนะครับผมแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ที่เห็นเพิ่มเติมนะครับ จะเป็นโช้คนะครับ ซี เอ็น ซี เหมือนรถโปรเลยตัวนี้ โช้คเนี่ยเขาสามารถปรับน้ำมันได้อีกไหมครับ เซ็ตได้อีกไหม
เขาเซตน้ำมันมาให้ค่อนข้างที่จะ perfect แล้ว
โอ
นะครับหรือว่าใครท่านใดที่จะเอาไปแข่งเนี่ยเราก็ไปเซตเพิ่มได้อีก
้ อ่า
นะครับในของรุ่นรุ่นรุ่นของ Ford นี้แล้วกัน
อ่ะ ยังมีอีกตัวอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมเห็นจุดเด่นเลยก็คือตัว servo นะครับ
ครับคุณไบร์ท
ตัวตัว servo ตัวนี้แตกต่างกับตัวเก่ายังไงครับ
อ่าตัวนี้แตกต่างกับตัวเก่าแน่นอนเพราะว่าตัวเก่าเนี่ยเป็นพลาสติกสีน้ำเงินทั้งหมดนะครับตัวนี้เคสตรงกลางจะเป็นอลูมิเนียมสีดำนะครับแล้วก็ ฝาบนฝาล่างของเขาเนี่ยจะเป็นอ่า
พลาสติก เอ บี เอส
อ่าพลาสติก เอ บี เอส ตัวนี้อย่างดีแล้วนะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับสายแข่งนะครับ ตัวรถพวกอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถอัพเป็นรถโปรได้นะ อย่าลืมไปซื้อของแต่ง จะซื้อที่เราก็ได้หรือซื้อที่ศูนย์ก็ได้นะครับลดราคาเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับ สนใจที่ไหนครับผม
Tom Motor อาร์ ซี Shop ครับทุกทุกช่องทางเลยนะครับผม Shopee Lazada หรือทางเพจหรือมาหน้าร้านยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม
ยินดีให้บริการทุกคนนะครับผมทุกระดับประทับใจที่ Tom Motor แน่นอนครับวันนี้ก็ไปแล้วขอบคุณคร
ครับสวัสดีครัับ
บ